อั๋นอัครพรรฒ พร้อมสู่บทบาทใหม่ พ่อครัวปี 69 ใครจะคิดได้ว่าดาราหนุ่มสุดฮอต อั๋นอัครพรรฒ ที่ประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงอิสระจากซีรีส์ Girl Love เรื่อง Dangerous Queen คนโปรดของควีนที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากจะมีแผนก้าวสู่บทบาทใหม่ในชีวิต พ่อครัวในปี 69 ของเขา และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของเราคงพลาดไป ว่าเขายังมุ่งมั่นที่จะดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ทั้งในด้านการงานและชีวิตส่วนตัวอย่างไรบ้าง ล่าสุดอั๋นได้ร่วมงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่ของ APEX Hospital Clinics ในการเปิดตัวโปรแกรม GOX ยกกระชับระดับพรีเมียม เย็นยกยุบนาน จากประเทศเกาหลีณลานโปรโมชั่น โซน B ชั้น 1 เซ็นทรัลลาดพร้าว โดยเขาได้แสดงความยินดีและเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน Apex Deal of the Year ซึ่งเป็นงานที่รวบรวมเทคโนโลยีความงามชั้นนำไว้ในที่เดียว ในงานนี้อั๋นได้เผยแพร่ถึงความรู้สึกของเขาเมื่อได้ร่วมงานโดยเขากล่าวว่า อั๋นรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงาน Apex Deal of the Year ของ APEX Hospital Clinics ซึ่งอั๋นก็ได้ยินชื่อเสียงของเขามานานและอั๋นก็เคยใช้บริการด้วย เขายังเผยเพิ่มเติมว่าเขาต้องดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้น เนื่องจากต้องทำงานร่วมกับนักแสดงวัย 20 ต้นๆในซีรีส์ Dangerous Queen คนโปรดของควีน ซึ่งเขารับบทเป็นพี่ชายของควีนที่รับบทโดยนักแสดงหญิงวัย 21 ปี แต่ที่น่าสนใจคืออั๋นไม่ได้เพียงแค่มุ่งมั่นในด้านการงานเท่านั้นแต่เขายังมีแผนชีวิตที่ชัดเจนในด้านส่วนตัวด้วย เขาได้เผยแพร่ว่าเขามีแผนการมีลูก โดยได้ปรึกษากับคุณหมอ และมีการฝากไข่ ตั้งเป้าว่าจะให้คลอดในปี 69 ถึง 70 ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ และน่าสนใจมากว่าเขาจะจัดการกับบทบาทใหม่นี้อย่างไร ในขณะที่ยังต้องดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ทั้งในด้านการงานและธุรกิจส่วนตัว อั๋นยังเผยเพิ่มเติมว่าเขาต้องการมีลูกแค่คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเขาไม่ได้มีความต้องการที่จะมีลูกชายหรือหญิง โดยเฉพาะแต่ในใจจริงเขาก็อยากได้ผู้ชาย โดยไม่กลัวว่าลูกจะเหงาเพราะเขามีครอบครัวใหญ่ที่พร้อมดูแลและรับใช้เขา คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดอย่างไรกับแผนชีวิตของอั๋นที่ตั้งเป้ามีลูกในปี 69 ของเขา คุณคิดว่าเขาจะสามารถจัดการกับบทบาทใหม่นี้ได้อย่างไร ในขณะที่ยังต้องดำเนินชีวิตอย่างเต็มที่ทั้งในด้านการงานและชีวิตส่วนตัว ขอให้ทุกคนแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย